กราบนมัสการครับหลวงตาคง วันนี้มีคำถามจากโยมทางบ้านอีกแล้วครับหลวงตา เรื่องนี้กับผมคิดว่าอาจเกิดได้กับหลายครอบครัวนะครับ มีโยมคุณผู้หญิงถามมาว่า ดิฉันจะทำอย่างไรดีเมื่อถูกลูกแอบขโมยเงิน เรื่องราวก็คือโยมท่านนี้จับได้ว่าลูกของเธอขโมยเงินไปจำนวนเยอะมากเกือบ สองหมื่น บาท เพื่อที่จะเอาเงินนั้นไปเติมเกมเล่นเกม ดิฉันจับได้รอบแรกก็ไม่กล้าตีแต่สอนเขาเพราะดิฉันบอกลูกว่าถ้ายอมรับเราจะไม่ตี ต่อมาก็มีรอบที่สอง ลูกสาวได้นำเงินไปซื้อของเลี้ยงเพื่อน แจกเพื่อน ซึ่งลูกสาวของดิฉันแท้จริงแล้วเป็นลูกของพี่สาวที่ตายไปแล้ว เด็กคนนี้เลยตกมาอยู่ในความดูแลของดิฉัน ลูกอายุ สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ตอนที่เราจับได้ว่าเขาขโมยเงินรอบที่สอง เราตีเขา ดิฉันไม่รู้จะทำยังไงล่าสุดดิฉันเห็นว่าลูกมีโทรศัพท์มือถือใหม่ ไม่แน่ใจว่าเขาไปขโมยมาหรือว่าซื้อมาใช้เอง แต่ดิฉันมองในแง่ดีว่าเขาน่าจะซื้อมาใช้เอง และน่าจะเป็นเงินที่ขโมยจากเราเอาไปซื้อมือถือใหม่ ตอนนี้ดิฉันรู้สึกเครียดมาก ด้วยความที่ลูกสาวเป็นวัยรุ่น พอตีพอด่ามากเกินไป ก็กลัวว่าเขาจะเตลิดไปยุ่งกับสิ่งอื่นที่ไม่ดี เด็กคนนี้ติดโทรศัพท์มาก ลูกสาวสามารถดูทีวีเล่นโทรศัพท์ชนิดที่แทบจะไม่ขยับตัวไปไหน อยู่แบบนั้นได้ทั้งวันเลย ดิฉันควรจะทำอย่างไรดีคะหลวงตา วานหลวงตาช่วยแนะนำดิฉันหน่อยค่ะ เจริญพรจะโยมเจ้าของคำถามจากทางบ้านนะ เอ้ย ฟังเรื่องนี้แล้วหลวงตารู้สึกหนักอึ้งไปในหัวใจแทนคนเป็นผู้ปกครองเลยนะโยม ปัญหาลูกหลานลักขโมยเนี่ย มันเป็นเหมือนมะเร็งที่กัดกินความไว้เนื้อเชื่อใจคนในครอบครัว ยิ่งเป็นเงินจำนวนมากๆถึงหลักหมื่น แล้วคนขโมยเป็นเพียงเด็กอายุ สิบสี่ ที่กำลังอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ แถมยังมีปมเรื่องแม่เสียชีวิตอีกมันซับซ้อนหลายชั้นเหลือเกินนะโยม หลวงตาเข้าใจความเครียดของโยมนะ โยมรับภาระหนักมาก ทั้งต้องทำมาหากิน แล้วยังต้องมารับหน้าที่แม่จำเป็น ให้กับหลานที่กำลังมีปัญหา โยมเก่งมากแล้วนะ ที่ประคับประคองมาได้ถึงขนาดนี้ เรื่องนี้ต้องตั้งสติดีๆนะโยม มันไม่ใช่แค่เรื่องเด็กขโมยเงิน แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากวันนี้หลวงตาจะชวนโยมค่อยๆแกะปมนี้ทีละชั้น ด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ และหาหนทางด้วยปัญญา ไม่ใช่ตัดสินด้วยอารมณ์นะ ก่อนจะไปตัดสินว่าเด็กคนนี้เลวหรือนิสัยเสีย หลวงตาอยากให้โยมมองให้ลึกไปในดวงตาของเด็กอายุ สิบสี่ คนนี้ก่อนนะ โยมบอกว่าเขาเป็นลูกพี่สาวที่เสียชีวิตไป โยมเอ้ยเด็กที่ขาดแม่ในช่วงวัยกำลังโต มันเหมือนเรือที่ขาดหางเสือนะ จิตใจมันจะว้าเหว มันมีรูโหว่ขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครมองเห็นไอ้พฤติกรรมที่เขาแสดงออกเนี่ยทั้งติดเกมงอมแงมชนิดไม่กินไม่นอนทั้งขโมยเงินไปเปย์เพื่อนโยมลองมองดีๆดูสิว่าเขาทำไปทำไมอาตมาจะชี้แจงให้ฟังนะโยมเขาติดเกมอาจเพราะว่าในโลกความจริงมันเจ็บปวดมันเหงา แต่ในเกมเขาอาจจะเป็นฮีโร่เขาควบคุมทุกอย่างได้มันคือโลกเสมือนที่เขาใช้หลบหนีความจริงเขาขโมยเงินไปเลี้ยงเพื่อนเพราะเขาต้องการการยอมรับเขาอยากมีเพื่อนอยากให้คนสนใจอยากเป็นคนสำคัญเพราะลึกๆในใจเขารู้สึกว่าตัวเองขาดความอบอุ่นหลวงตาไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกนะการขโมยมันคือบาปคือสิ่งผิดกฎหมายแต่หลวงตากำลังบอกให้โยมเข้าใจที่มาของบาปนั้นว่ามันเกิดจากจิตใจที่บาดเจ็บของเด็กคนหนึ่งถ้าเรามองเห็นความเจ็บปวดของเขาความโกรธของเราก็จะลดลงแต่ความเวทนาสงสารมันจะเข้ามาแทนที่และตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาประเด็นต่อมาที่น่าห่วงที่สุดไม่ใช่เรื่องเงินหลักหมื่นของโยมนะแต่คือประโยคที่โยมบอกว่าลูกติดโทรศัพท์มากชนิดที่ไม่ต้องกินต้องนอนไม่ขยับไปไหนจากตรงนั้นเลยทั้งวันโยมฟังหลวงตานะอาการแบบนี้มันไม่ใช่แค่เด็กชอบเล่นเกมแล้วนะโยมในทางจิตวิทยาและหลักธรรมะนี่คือสภาวะเสพติดขั้นรุนแรงจิตของเขาถูกกิเลสคือความอยากเล่นอยากดูเข้าครอบงำจนหมดสิ้นจนขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจจนร่างกายไม่ได้พักผ่อนเมื่อคนเราติดอะไรมากๆศีลธรรมมันจะค่อยๆหายไปความคิดผิดชอบชั่วดีมันจะเลือนลางสมองเขาจะสั่งการอย่างเดียวว่าต้องหาเงินมาสนองความอยากให้ได้การที่เขาขโมยเงินมันคืออาการปลายเหตุของโรคเสพติดถ้าโยมมัวแต่ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุคือไปตีเรื่องขโมยเงินแต่ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือการเสพติดเกมและปมในใจการขโมยเงินรอบที่สามรอบที่สี่มันก็อาจจะตามมาอีกนะโยม ทีนี้โยมถามว่าควรทำอย่างไรดีโยมเคยใช้ไม้อ่อนก็ไม่ได้ผลใช้ไม้แข็งก็ไม่ได้ผลแถมกลัวว่าถ้าตีมากเกินไปเด็กมันจะเตลิดหลวงตาขอแนะนำแนวทางแบบทางสายกลางที่เน้นการรักษามากกว่าการลงโทษนะโยมข้อที่หนึ่งหยุดการตีเด็ดขาดเด็กอายุสิบสี่เป็นวัยรุ่นเต็มตัว การตีไม่ได้ช่วยให้เขาสำนึกแต่จะสร้างความเคียดแค้นและยิ่งผลักไสเขาให้ห่างจากโยมไปหาเพื่อนหรือไปหาสิ่งเสพติดอื่นๆได้ง่ายขึ้นหยุดตีนะโยมนะมันไม่ได้ผลหรอกข้อที่สองต้องพึ่งมืออาชีพอาการติดเกมระดับไม่กินไม่นอนและขโมยเงินจำนวนมากขนาดนี้มันเกินกำลังที่โยมจะสอนเองได้แล้วนะหลวงตาแนะนำอย่างจริงจังว่าต้องพาไปพบจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นหรือผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดการเสพติดอย่าไปอายนะโยมนี่คือการพาหลานไปรักษาโรคจิตแพทย์เขาก็มีวิธีพูดคุยมีวิธีปรับพฤติกรรมหรืออาจจะต้องใช้ยาช่วยปรับสารเคมีในสมองที่มันรวนไปเพราะการติดเกมข้อที่สามมาตรการทางการเงินในระหว่างที่รอการรักษาโยมต้องล้อมคอกเดี๋ยวนี้นั่นก็คือเงินสดของมีค่าบัตรเครดิตเก็บเข้าตู้เซฟหรือล็อกกุญแจให้หมดอย่าวางล่อตาล่อใจ เรื่องโทรศัพท์ปริศนาเครื่องใหม่โยมก็ต้องใจเย็นๆเรียกเข้ามาคุยถามที่มาที่ไปถ้าเขาตอบไม่ได้หรือจับได้ว่าขโมยเงินไปซื้อโยมต้องยึดโทรศัพท์เครื่องนั้นไว้ก่อนหรือจำกัดเวลาในการใช้งานนี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้งแต่คือการค่อยๆตัดวงจรข้อที่สี่สร้างความสัมพันธ์ใหม่นอกจากจะพาไปหาหมอแล้วตัวโยมเองต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้คุมกฎมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันที่ไม่ต้องใช้หน้าจอพาไปกินข้าวไปทำบุญหรือแค่นั่งฟังเขาบ่นเรื่องเพื่อนโดยไม่ตัดสินไม่สั่งสอนทำให้เขารู้ว่าถึงเขาจะทำผิดแต่โยมก็ยังรักเขาและยอมช่วยเขาไม่ใช่จ้องแต่จะจับผิดทุกวันโยมเอ้ยปัญหานี้มันเหมือนการวิ่งมาราธอนมันไม่จบในวันสองวันหรอกนะมันต้องใช้ความอดทนความเข้าใจและความรักมากมายมหาศาลหลวงตาอยากให้กำลังใจโยมนะสิ่งที่โยมกำลังทำคือการช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งที่กำลังหลงทางอย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งถอดใจกับเขาเขาไม่ใช่เด็กเลวเขาเป็นแค่เด็กที่ป่วยทางใจและกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตั้งสติให้มั่นวางไม้เรียวลงแล้วจูงมือเขาไปหาหมอนี่คือทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ขอให้บุญกุศลที่โยมได้เลี้ยงดูเขามาช่วยให้โยมและหลานผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะโยมเจริญพร